วันนี้นะคะติ๊กก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปคลาสของลุคนะคะ ลุคเป็นครูที่ติ๊กไม่ได้ฝึกมา 2-3 ปีแหละ
โทรศัพท์ปิดใช่ไหมครับ มีคนเข้ามาครูจะรับนะ
วันนี้ลุคสอนที่ให้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างท่าหรือ Asana เข้ากับลมหายใจ
หายใจยิ่งช้ายิ่งดี แต่ไม่ใช่ลึกนะ มันไม่เหมือนกันครับ ไม่ต้องอัดออกซิเจนเยอะๆเข้าในร่างกายนั้นไม่ใช่ครับ จะค้างต่ออีก3นาที 20-30 ลมหายใจ
ลมหายใจของลุคนะคะค่อนข้างจะสม่ำเสมอเข้าลึกและออกยาว ลุคจะให้เราอยู่ในลมหายใจแล้วก็อยู่ในท่า ใช้เวลาอยู่กับท่าหรือกับลมหายใจได้อย่างดีค่ะ
And slowly take your hands to the left นะ ขยับมือไปด้านซ้ายครับ Relax, relax, relax.
วันนี้ลุคสอนใน part ของ Intermediate Series เป็นอัชตังก้านี่แหละ แต่ก็จะยากขึ้นไปอีก step หนึ่ง แต่ลุคก็ยังมีความสนุกนะคะ ยังมีความเป็นกันเอง แล้วก็ทำให้คลาสมันสนุก ถึงท่ามันจะยาก Asana มันจะยาก แต่ลุคก็ให้ option ที่ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำไม่ได้ก็จะมี option แบบนี้ให้ คนที่ทำท่าที่ลึกขึ้นได้ ลุคก็จะมีท่าแบบนี้ให้
Intermediate series, it's about back bends, hip openers, and arm balances. Now, start with 3 in a row here. Now you can have hands to your hips, this is fine here, or you can have hands down on your heels. And remember what I said, hands to the hips, inhale, มือถึงสะโพกก่อน Exhale, hands to the mat, มือลงไปที่พื้น Inhale, lift yourself up, hold it, แขนตรง แขนตรง and exhale, boom. ทำไมไม่ได้ทำนะ Exhale.
ลุคก็จะเข้ามาจับนักเรียนหลายหลายคนนะคะ เพื่อทำท่าให้มันให้เข้าท่าได้ดีขึ้น ก็สนุกค่ะกับของลุคนะคะ มันดี เหนื่อย เหงื่อออก วิดพื้นเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นอัชตังก้าจัมป์กระโดดกันสดๆ
วิดพื้น go inhale exhale. ทั่วเข่าเข้าไปที่รักแร้ Now you just lean forward. Bending your arms helps a lot นะ So maybe lift legs one at a time, maybe both. แต่ให้ดูนะ พองอแขนน้ำหนักครึ่งหนึ่งออกไปข้างหน้า แต่มันแอบน่ากลัวใช่ไหม คุณอาจจะคิดว่า เอ้า หัวจะลงไปที่พื้น แต่ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บ Bending your arms helps a lot.
Then if you can do arms straight, go for it. แขนตรงครับพี่ Keep breathing. Keep doing your bandhas. แขนไม่ต้องแข็งแรงนะครับ Uddiyana bandha, Mula bandha ต้องแข็งแรง One thing, the key to getting the leg to stay there is getting the shoulder in. Okay, so look at my shoulder. If you're here นะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าไหล่ไม่เข้า ก็ขามันจะหลุดออกมา เราจะฝึกแบบนี้ก่อน Take the leg to your shoulder and we're just gonna hang out here. Yes พร้อมกันครับ พันหัวก็ได้นะ แต่ถ้ายังไม่ได้ก็ฝึกแค่นี้นะ คนที่เอาขาพันหัวให้เงยหน้าด้วย ถ้าพนมมือกันได้ก็พนมได้เลย พนมมือกันครับ Try to lift up ยกขึ้น 2, 3, 3. Or if you want to do the full version, it's just like what you just did. Left leg, right leg, and then again, you grab hands. Slower, slower. There, slow down the exhale. A, you know from first series, Itibasana A, Palma, Achapata. We've got 5 breaths here. Itibasana B is this one. Feet to the mat. Now again, it's about getting the shoulders through. คือไหล่ต้องเข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ and then you try to grab hands, then you walk. 1, 1, 2, 2, 3, 3, and again, back, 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 back. Hands come down towards the floor. Elbows on the mat. Now, you're going to work with a friend on it. You're going to walk up, walk forward. But if the hips go up, then you squeeze your butt. Now try to be straight. Try not to do this นะอย่างนี้น้ำหนักลงไปที่ล่างซึ่งไม่ค่อย safe นะ This is what I want. Straighten out. ถ้าล่างยังไม่ตั้งฉากกับพื้นแล้วก้าวไปข้างหน้า So จะก้าวก้าว Get the back perpendicular first, then ready, jump up. Hold here. จับที่กระดูกสะโพก gently. Okay นะ If you want my help, let me know. ถ้าจะให้ผมช่วยก็ยกมือ นิ้วก้อยติดกันฝ่ามือห่างกัน Not here, but here. So you come down. Little shoulder stretch. หัวไประหว่างแขน พอลงมาศอกต้องเข้ามาชิดติดกัน Ready? Come down. Boop. Look at my elbows. They come down. Now, here's one modification. อย่างนี้นะ ต้องใช้กล้ามตรงนี้นะ So you have to make this strong นะ If your stomach's not strong, you just come out. พอเกร็งที่นี่มันจะแบนๆ มันจะแข็งแรง
ประสบการณ์เหล่านี้นะคะที่ไม่ว่าเราจะเข้าคลาสของครูคนไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่เลือกครูถ้าเราไม่เลือกค่ายถ้าเราไม่เลือกวิชาไหนว่าเราจะชอบแบบไหนลองเปิดโอกาสเข้าไปเรียนรู้นะคะแล้วก็เอาประสบการณ์เหล่านั้นมาปรับใช้กับตัวเองแล้วมันก็จะสามารถชี้แนวทางได้ว่าเราเหมาะสมที่จะไปทางไหนค่ะ แล้วถ้าใครมีเรื่องราวดีๆส่งมาแชร์กันได้ใน Yoga in Love Facebook ค่ะ Namaste นะ
แล้วงานนี้จัดโดยใคร
Yoga Wellness ค่ะ งานนี้จัดโดย Yoga Wellness ค่ะ โอเคนะคะ
ไปไปไปนอนไป คือไปนอนของครูก็คือไป
แต่งหน้านั่นเอง
แต่งหน้า ไปเร็วเร็วเร็วแสงหมดแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว ติ๊กต้องทำอะไรต่อไปอันต่อไป ติ๊กต้องคิดก่อน
แต่งหน้า
ปิดเทปหนึ่งเทคสอง
ยิ้มหน่อย ว่าง
อย่าลืมนะคะว่าโยคะเล่นได้ทุกที่แม้แต่ในบ้านของเราเอง